ครับสวัสดีครับผม วันนี้พบกับ Rest House Garage นะครับ ก็ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสายไฟนะครับ พอดีใช้รถนะครับไป ทำงานนะครับตอนกลางคืนนะครับ ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือ เกียร์นะครับสายไฟเกียร์ น่าจะเป็นปัญหาที่สายไฟเกียร์ก็คือ เกียร์กระพริบนะครับ เกียร์ N ทีนี้ก็ เลย รื้อดูนะครับก็เจอ สายไฟนะครับมัน น่าจะเกิดความร้อนนะครับ แล้วก็ บวมนะครับ แล้วก็มีอาการอื่นร่วมด้วย รอบเดินเบาอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยนิ่งอะไรเท่าไหร่ ก็เลยเดี๋ยวส่ง รถนะครับไปการไฟฟ้านะครับ ไปเช็คดูหน่อยว่า สายไฟเป็นไงบ้างนะครับ ถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวก็ เปลี่ยนนะครับ หรือเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับว่า มันเป็นอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไป ติดตามชม กันนะครับ ไปเที่ยวแล้วครับไปเที่ยว เอาไปดูแลหน่อย เดี๋ยวขับกลับนะครับขาไปขึ้นสไลด์ไปครับผม กลับมาถึงแล้วนะครับเรียบร้อยกำลังจะเอาลงนะครับ ก็ พี่เขาบอกว่าให้มาขับลงเองนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมต่อกันนะครับ เอาเรื่องแน่ๆครับวันนี้ เลยเช็คชุดสายไฟนะครับ หลังจากเครื่องสะดุดครับก็เช็คทั้งหมดแล้วไอตัวเครื่องปกติเพราะตอนแรกมันใช้งานได้ปกติอยู่ ก็เลย ตอนนี้กำลังไล่สายไฟหา พวก จุดต่อนะครับ ที่มันเกิดออกไซด์หรือ เกิดความร้อนจน มันไม่สามารถที่จะ จ่ายไฟ ทำให้มันผิดปกตินะครับ นี่ครับก็แอบแวะมากรมอุตุนิยมวิทยาหน่อยหนึ่งนะครับ ไหนๆถอดแล้วนะครับ ก็ ล้างด้วยเลยข้างในก็มีแต่คราบ น้ำมันนะครับเขม่านะครับ แล้วก็ดินโคลนนะครับ อันนี้ลืมถ่ายตอนล้างให้ดูนะครับ ก็ล้าง ใช้น้ำยาล้างออกมานะครับ ครับสาเหตุมันก็เกิดจากนะครับกรองอากาศนะครับ มัน ค่อนข้างโล่งนะครับแล้วขี้ฝุ่นมันเข้าไปได้เยอะนะครับเนี่ยครับก็เลยสั่งตัวใหม่มานะครับ ตอนนี้ก็ รอของอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับ ว่ามันจะ ดักฝุ่นดินได้ดี หรือเปล่านะครับ เทสแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ ครับผมก็เดี๋ยว มารอ ติดตามชมตอนหน้านะครับว่าเดี๋ยวถ้ากรองอากาศมานะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปแล้วครับ หลังจากไล่สายไฟดูแล้วครับว่า จะจบไหมนะครับ อาการจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมา แจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ในตอนหน้านะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
Yeah.